เลยไหลไปเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้ยลมหนาวมาเลยบัดนี้ รถเครื่องหยุดก่อนเด้อรถเครื่องหยุดก่อนให้ขบวนเราเข้าก่อน
แต่ความเหงาเข้าเต็ม จากนามาเกือบ2 ปี
รถเด้อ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  นางรำบีบสี่ได้ไหมกำลังรำนางรำบีบเขาอีกเด้อนางรำบีบเขาอีกเด้อ พี่น้องบีบกันมาเลยครับบีบกันมาเลยเข้าในขบวนเลยนะครับ
จากกันวันออกพรรษา สัญญาว่าสิคืนบ้านเฮา ไปนั่งฟังบุญสวงเฮือหมองเก่า หมองสองเฮานัดกันมันมา
ค่อยๆเด้อค่อยๆเด้อขอความร่วมมือจากรถแน่ ค่อยๆรถเด้อ
ใจยังห่วงหาอาวรณ์ ยามนอนก็กอดหมอนแทนอาย บ่เคยลืมหมากกระถิน เถิงกินสะตอไทย ยามกินหมากสะตอเทื่อใด
ไปเลี้ยวโค้งเด้อโค้ง
บ้าน
ขวาครับผมเช็คเวลาทันอยู่ครับทันอยู่เวลาอีก1 ชั่วโมง
เริ่มสิบ่ไหวแล้วเด้อนั่งดนเนาะ สิลุกได้บ่เนาะนี่เนาะ
มีเพลงน้องแอมในบอ วิชานุมานนะ
โทษขออภัย
ฝ่ายปกครอง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับช่วยกันเต็มที่ครับวันนี้ครับโอ้ย เป็นบุญเป็นทานหลายๆพี่น้องเลย ดีใจนะพี่น้องมาจากขอนแก่น มาจากทางอำนาจเด้อ มีความสุข อำนาจเจริญเนาะ มีความสุขความเจริญ อุบลราชธานี เสียอย่างเดียวอุบลนะ ผมไม่ได้คิดว่านะครับ
ยังนั่งกองอยู่
สวยงามนะครับ สวยงามมากครับ เป็นขบวนที่สวยงาม ได้รับความร่วมมือจากหลายฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นจากทาง อสม. ญาติพี่น้องชาวหาดแพง ชาวขอนแก่น ชาวอุบล ชาวอำนาจเจริญ โอ้ย จบ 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 ทำบุญร่วมชาติ ตักบาตรร่วมขัน ทางซ้ายมือครับ นางรำแน่ นางรำเอิ้นน้ำ ผู้ใดมีร้านค้าร้านขาย บริการน้ำให้นางรำเด้อ นางรำขาดน้ำ
บ่แม่นบ้านใกล้ๆ ตัวนี้ อย่าลืมหายาดมให้นางรำเด้อนะครับ <laughs> แดดร้อนนางรำจะเป็นลมก่อนนะครับ นะครับ คณะนางรำ นางฟ้านางเทพธิดานะครับ บ้านหาดแพงนะครับ อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนมนะครับ ถิ่นฐานบ้านเกิดของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ วันนี้ไม่รู้คิดผิดหรือเปล่านะครับ ขึ้นมาบนรถนะครับ ร้อนเหลือเกินนะครับ ขนาดนั่งรถเฉยๆ ยังร้อนนะครับ โอ้ เด้อนะครับเอาใจช่วยนางรำนะครับ กว่าจะแห่ กองกฐินนะครับเข้าไปสู่วัดศรีสงคราม วัดศรีบุญเรืองมัทบอนะเอา วัดศรีบุญเรืองมันหาดแพงนะครับ เด้อเหลืออีกระยะตั้ง2 กิโลนะครับไม่รู้จะถึงหรือเปล่านะครับ เมื่อวานนี้ไปบ้านทบอนะครับศรีสงครามบ้านทบอวันนี้ก็เลยสับสนกันนะครับ โอ้แข็งแกร่งจริงๆนะครับนางรำนะครับ <laughs> แข็งแกร่งแข็งแรงเหลือเกินนะครับ กับผมอนาภาพนี่นั่งบนรถเฉยๆยังเหนื่อยเลยนะครับนี่ไม่ได้ <laughs> ไปฟ้อนนะครับแค่ถ่ายภาพนะครับ เด้อ ยังอยู่บ้านในฉันเบิดดอก โอ้แดดร้อนจัดเลยนะครับ กล้องก็ร้อนนะครับเนี่ย ไม่ได้ร้อนเฉพาะนางรำนะครับกล้องก็ร้อนนะครับ ขออนุโมทนานะครับญาติโยม บ้านหาดแพงและบ้านใกล้เคียงนะครับ หมู่บ้านใกล้เคียงนะครับที่มาร่วมงานกฐินนะครับเนี่ย กำลังฟ้อน นะครับ แต่บรรยากาศมันร้อนเหลือเกินนะครับ กว่าจะถึงวัดนี่ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างนางรำแต่ละคนนะครับ ขนาดผู้มาถ่ายภาพเฉยๆยังขนาดนี้นะครับ นั่งอยู่บนรถนะครับ โยมเขาเอาเก้าอี้มาให้นั่งด้วยนะครับก็เลยสะดวกนะครับ แต่ว่าแดดมันร้อนนะครับ น่าจะมีฝนมาให้นางรำนะครับจะได้ ชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำบ้างนะครับ ญาติโยมก็ให้กำลังใจกันและกันนะครับ ไม่มีใครเอาน้ำมาเสิร์ฟนางรำเลยนะครับเนี่ย เด้อ กลัวจะละลายก่อนนะครับ เอาใจช่วยเอานะครับ กว่าจะถึงวัดนะครับเนี่ย ถามตอนแรกนึกว่า 100 เมตรนะครับ โยมบอกว่า 2 กิโลนะครับ <laughs> นะครับ ตอนแรกว่าจะเดินเอานะครับ แต่คงจะไม่รอดก็เลยนั่งบนรถนี่นะครับ รถแห่กับกองกฐินนะครับ นะครับ แจกผ้าเย็นก็ดีนะครับ ถ้ามีนะครับ เออ ตรงทางโค้งนี่ภาพจะสวยนะครับ นี่มองเห็นหมดเลยนะครับ เด้อ
เอาพี่น้องครับ เป๋มานี่เลย มาเป๋มานี่ เป๋เลย มาเป๋มาเลย เป๋มาเลย มา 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 เป๋เลยครับ เป๋เลย เป๋เลย
โอ้ เจอร่มไม้แล้วนะครับเนี่ย เจอร่มไม้แล้วนะครับเนี่ย เด้อนะครับ นางรำได้เข้าร่มบ้างนะครับ พอได้ชื่นใจนะครับ เด้อนะครับ อยากให้มีร่มอย่างนี้ตลอดทางนะครับ จะได้ไม่ลำบากนะครับ ขนาดคนมาถ่ายรูปยังขนาดนี้นะครับ เด้อนะครับได้อาศัย นี่นะครับความเลื่อมใสศรัทธาของญาติโยมนะครับบ้านหาดแพงนะครับ อำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมนะครับ เตรียมกองกฐินที่จะไปถวายบำรุงวัดวาพระศาสนานะครับที่วัด ศรีบุญเรืองบ้านหาดแพงนะครับ อำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมนะครับถิ่นฐานบ้านเกิดของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับขออนุญาตถ่ายภาพนะครับคงจะเป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับอีกปีหน้านะครับค่อยจะมีอีกครั้งหนึ่งนะครับ ปีหน้าไม่รู้จะ <laughs> ได้ถ่ายแบบนี้หรือเปล่านะครับเนี่ยอยากได้ทั้งภาพนิ่งและภาพไม่นิ่งนะครับ โอ้ ตอนแรกเดินออกมานี่ถามโยมนะครับบอกว่าไกลไหมนะครับโยมบอกว่าไม่ไกลนะประมาณ2 กิโลกว่าๆนะครับ <laughs> กับผมนี่จะเดินกลับแล้วนะครับ <laughs> พอดีเห็นรถคันนี้นะครับก็เลยขึ้นมาบนรถนะครับแล้วก็ถ่ายภาพนะครับ เกือบเปลี่ยนใจไปแล้วนะครับ เด้ออยากเก็บภาพบรรยากาศไว้มีหนูน้อยนะครับไกลๆนู่นนะครับ <laughs> หนูน้อยทำไมไม่ฟ้อนบ้างล่ะนี่ฮะ ไปฟ้อนข้างๆนู่นไป <laughs> ไปฟ้อนให้หลวงปู่ถ่ายรูปหน่อยมาเนี่ยฟ้อนข้างๆนี่มา
เร็วเร็ว ถ่ายภาพเลยลูกเร็ว รถเลี้ยวเด้อน้องเด้อรถเลี้ยวเด้อ
นะครับก็คงจะล้าแล้วนะครับ ทั้งนางรำทั้งผู้เดินนะครับแดดก็ร้อนนะครับคนก็ร้อนนะครับ มีหนูน้อยเยอะเลยนะครับ นะครับโอ้ มองไม่เห็นกันเด้อนะครับข้างหลังนะครับ ขอโทษขออภัยนะครับ ต้นเงินล้มนะครับเอาจับซอยกันเด้อพ่อพ่อ จักหยังเป็นหยังบาดนี้ เจอน้ำนะครับต้นน้ำนะครับนี่ โอ้หนูน้อยกำลังฟ้อนเลยนะครับเนี่ย ชื่ออะไรล่ะเนี่ย น้องมีอาบ่เนี่ย เก่งจังเลยนี่เนาะ หันหน้ามาทางนี้แล้วหลวงปู่ถ่ายรูปหน่อยมา น้องมีอานะครับกำลังมาฟ้อนนะครับเนี่ย ให้หลวงปู่ถ่ายรูปหน่อยมานี่หันหน้าทางนี้นะ โอ้เก่งจังเลยนะครับ ตัวเล็กๆนี่นะครับ นึกถึงหลานเลยนะครับเนี่ย นึกถึงน้ำฟ้าเลยนะครับเนี่ย นะครับคงไม่เก่งขนาดนี้นะครับเนี่ย <laughs> นะครับ กว่าจะถึงวัด ศรีบุญเรืองบ้านหาดแพงนะครับ2 กิโลกว่าๆนะครับ เกือบ3 กิโลนะครับ เด้ออาศัยพละกำลังความศรัทธาเลื่อมใสในบวรพุทธศาสนานะครับ ของญาติโยม บ้านหาดแพงนะครับอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมนะครับถิ่นฐานบ้านเกิดของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ สงสัยจะได้นึกจังหวะเองนะครับ เพราะดนตรีก็หายไปแล้วนะครับ <laughs> นี่ภาพจะสวยนะครับ ไม่ย้อนแสงเหมือนตอนแรกนะครับเนี่ย เด้อ <laughs> ใครเห็นเบิร์ดสุรันละ นะครับ ตอนมานี่ภาพย้อนแสงนะครับ ตอนนี้เป็นภาพปกตินะครับ แต่รถเครื่องเสียงนั้นหันหน้าไปทางหนึ่งนะครับ ดนตรีก็เลยไม่มาด้วยนะครับ มาเฉพาะนางรำนะครับ ส่วนดนตรียังไม่มานะครับ <laughs> เสียงดนตรีนะครับ มีญาติโยมมาแต่ไกลนะครับโน่น บ้านไผ่ใหญ่นะครับ อำเภอม่วง30จังหวัดอุบลราชธานีนะครับญาติธรรมของ พระอาจารย์ บุญเลิศทิติยาโนนะครับพระอาจารย์น้อยนะครับ มาร่วมบุญร่วมกุศลด้วยนะครับหนึ่งคันรถทัวร์นะครับมานะครับ นะครับเป็นช่วงทางโค้งนะครับรถเครื่องดนตรีก็เลยไม่ได้หันหน้ามาทางนี้นะครับ เสียงก็เลยตามเหตุตามปัจจัยนะครับ สาธุสาธุปักน้ำเพิ่นโลดเด้อ ติดสอยหอยน้ำเพิ่นไปโลดหน่อยหลายก็ดีเบิดละ <laughs> อาจารย์นรพินอ่อนจงไกรนะครับ <laughs> นู่นนะครับ จากบ้านไผ่ใหญ่นู่นนะครับ อาจารย์อรพินอ่อนจงไกรนะครับ <laughs> รถติดนะครับ ตรงนี้นะครับ โอ้ ไม่ใช่ใกล้ๆเด้อนะครับ ตอนแรกนึกว่านั่งกับพื้นจะถึงนะครับ ไม่ไหวนะครับ ต้องขึ้นมานั่งเก้าอี้นะครับ <laughs> ดนตรีหันหน้ามาทางนี้แล้วนะครับ รถเครื่องดนตรีนะครับ เด้อ ถือว่าพาเที่ยวชมบ้านหาดแพงนะครับ ถิ่นฐานบ้านเกิดของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ พร้อมด้วยคณะนางฟ้านางเทพธิดานางรำนะครับ แต่วันนี้สู้แดดเหลือเกินนะครับ แดดตั้งแต่เช้านะครับ ไม่รู้กี่องศานะครับ ร้อนยับเลยนะครับ เหงื่อไหลไคลย้อยเลยแต่ละคนแต่ละคนนะครับ